ก็เป็นเพียงคนธรรมดา คน
สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆขอมาอยากให้พี่ปุ้ยสอนเล่น intro แล้วก็โซโล่เพลงอยากบอกรักเป็นภาษาใต้นะครับของวงแทมมะรินนะครับอ่าโอเคก็จะมาสอนแบบจับมือเล่นนะครับ สำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ชมคลิปพี่ปุ้ยก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่างน้อยๆก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าใครที่แวะเข้ามาดูนะครับเพราะว่ากำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการทำ YouTube ครับเอาละเมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเริ่มเรียนกัน ก็เพลงนี้ อ่าพี่ปุ้ยตั้งสายเป็น E standard นะครับอ่าสายหนึ่งเสียง E จูนสายกันก่อนนะครับสายสองเสียง B ครับ สายสามเสียง G ครับ สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่าเพลงนี้เพลงนี้จะอยู่ในคีย์คีย์ A นะครับ อ่าตอนเล่นขึ้นตอนแต่ตอนขึ้นเนี่ยจะเล่น F sharp minor C sharp minor แล้วก็ D E A อ่านี่คือ progression ตอนโซโล่นะครับ วิธีการเล่นนะครับ intro พี่ปุ้ยเล่นอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้นะครับเราเล่นสายห้าสไลด์มา หยุดที่ช่องที่สี่นะครับ แล้วก็ สายสามพี่ปุ้ยเล่นช่องที่สองเอ้ย อ่าใช่ อ่าแบบนี้ แล้วก็ ทีนี้เล่นสายสี่นะครับช่องที่สี่ ช่องที่สาม ถ้าเราฟังไม่ดีอาจจะเป็น เนี่ยถ้าถ้าทำงี้มันจะฟังลื่นหูกว่า ใช่ไหมครับเราจะคุ้นกับเสียงนี้แต่จริงๆในเพลงมันจะเล่นเสียง อ่ามันจะเนอเนอหน่อยนึงนะครับ เนี่ยตอนที่สองค่อย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นรอบแรกเล่น รอบที่สองเล่น ทีนี้เล่นสายสามช่องสองนะครับ อ่าทีนี้ ต่อมา เล่นเหมือนเดิม ก็คือโน้ตก็จะวนอยู่ตรงนี้ อ่าตอนนี้พี่ปุ้ยเล่นสายสามนะครับ เอ้ยสายสี่ อ่าช่องสองกับช่องสี่ มาอยู่ที่ช่องสองอ่าเล่นเต็มๆจะเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้รอบแรกอ่ารอบสองเหมือนเดิม เนอก่อนแล้วก็ แล้วก็ ทีนี้ตรงนี้ พี่ปุ้ยจะสไลด์สายสามช่องที่สี่สไลด์มาช่องที่หก แล้วก็สไลด์เกิน อ่าทีนี้สไลด์จากช่องที่สี่มาช่องที่สอง ตรงนี้มีการมีการดันสายอย่างรวดเร็วพี่ปุ้ยเกี่ยวลง แล้วก็ ทีนี้มันจะมีเล่นสายสามกับสายสี่นะครับช่องสอง สายสามเล่นช่องสอง สายสี่เล่นช่องสี่ อ่าแบบนี้นะครับลองไปฟังต้นฉบับดูด้วยนะครับ อ่าพอเล่นเต็มอย่างนี้เริ่มช้าๆก่อน อ่าลองดูนะครับ
แล้วเธอจะเลือกใคร อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ว่าอ้อว่าอ้ออ้อรัก
ครับผมสำหรับอ่า ท่อนโซโล่ตอนกลางนะครับ ปุ้ยเล่นอย่างนี้นะ อ่าประประโยคแรกพี่ปุ้ยเล่นสายสอง ช่องที่สิบห้านะครับดันขึ้น จากนั้นเล่นสายสองช่องที่สิบสี่กับช่องที่สิบ สิบหกอ่าสิบเจ็ด แล้วก็รีดสไลด์ลง ต่อมา อ่าดันสายสองขึ้นนะครับ เต็มเสียง ตัวนี้เล่นเร็วหน่อย อ่า ดันสายสองช่องที่สิบสองขึ้นเต็มเสียง เนี่ยแล้วก็ผ่อนลง เล่นกับช่องที่สิบนะครับ ทีนี้เล่นสายสามช่องที่สิบเอ็ดด้วย เนี่ย อ่าต่อมา ตอนนี้เล่นสายสามช่องที่สิบสี่ สิบหก สายสองช่องที่สิบสี่ ช่องที่สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ จบที่สายสองนะครับ อ่าต่อมา ตอนนี้เล่นสายสอง ช่องที่สิบสี่ สิบสองสายหนึ่งนะครับ Hammer on นะครับช่องที่สิบสองกับช่องที่สิบสี่ อ่าเล่นสองรอบ อ่าต่อมา ดันสายสามขึ้น เต็มเสียงนะครับ ช่องที่สี่ แล้วก็ อ่าประโยคนี้พี่ปุ้ยใช้นิ้วชี้กดสายสอง ช่องที่สองคาไว้ แล้วก็ดัน สายสามช่องที่สี่ขึ้น แล้วก็ จบที่สายสองช่องที่ห้านะครับ ต่อมา ทีนี้พี่ปุ้ยใช้นิ้วชี้กด ช่องห้าสายหนึ่งสอง อ่าห้าช่องที่สอง แล้วก็ใช้นิ้วเล่นนะครับสายหนึ่งเนี่ยสายสองจะสั่นตลอดเวลา เนี่ย เขาเรียก pedal note นะครับ อ่าทีนี้สายหนึ่งจะมีช่องที่เจ็ด เก้ากับสิบ อ่าไปหนึ่งรอบกลับหนึ่งรอบก็คือ เจ็ด เก้า สิบ เก้า เจ็ด จบที่ห้านะครับจบที่ตัวนี้ อ่า อ่าทีนี้เรามาลองเล่น ช้าๆตั้งแต่เริ่มต้นครับ ครับผมก็ลองไปแกะกันดูนะครับ เทียบกับต้นฉบับดูด้วยนะครับอ่าได้ไปได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ จะค่อยๆทยอยทำให้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนใครที่ชอบเล่นเกมก็เจอกัน สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับเฮฮากับตี้คุณภาพนะครับ สำหรับน้องๆที่ติดตามกีตาร์ก็อย่าลืมกดเข้าไปดูที่ลีดนะครับ ก็จะมี คลิปที่พี่ปุ้ยลงให้หลายร้อยคลิปเลยนะครับนะ ก็ฝากติดตามทั้งสอง สองส่วนนะครับ ถ้าใครชอบทั้งสองส่วน ถ้าใครชอบกีตาร์ก็สามารถติดตามได้ที่ คลิปสอนกีตาร์ตั้งแต่พื้นฐานแล้วก็มันจะมี ในส่วนนี้ก็จะอยู่ในลีดของ สอนโซโล่นะครับ ก็จะพยายามแยกเป็นลีดเพื่อให้ง่ายต่อการติดตามนะครับ ใครชอบอันไหนก็ดูอันนั้น นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่ขอมาโอเคครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปก่อน ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ครับ สวัสดีครับ
I hope I be your end destination. Ooh, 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 ooh. You're far away and yet so close. Yeah, I feel that. Yeah, I feel that. Yeah, you're up in space. You're inside the noise.